สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูจะมาโชว์การเล่นโทรศัพท์แบบหนูนะคะ เมื่อกี้เพิ่งเล่น Roblox เสร็จ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะดู IG Facebook นะ แล้วเรากำลังไล่ไปอยู่ เฮ้ย มีหน้าเราอยู่บนหนังสือพิมพ์หน้าแรกด้วย ว้าว อยู่ใน ไทยรัฐหนังสือพิมพ์หน้าแรกด้วยแบบมัน Amazing มาก แล้วพี่ไอซ์ก็อยู่ข้างหลัง ก็ขอขอบคุณไทยรัฐ ในรัฐหนังสือพิมพ์มากเลยนะคะ ที่ลงพวกเรา บนหนังสือพิมพ์หน้าแรก ขอขอบคุณมากเลยนะคะ นี่นะคะคือหนังสือพิมพ์ ที่เขาโพสต์ไว้ อันนี้คือที่เราเดินพาเหรดกัน ถ้าใครอยากหาซื้อหนังสือพิมพ์ก็หาซื้อได้ที่ 7-Eleven สาขาไหนก็ได้แต่ว่า มันจะลงพรุ่งนี้คือวันที่ 18 ธันวาค่ะ ถ้าไม่อยากซื้อก็หาออนไลน์ได้ก็หาว่าไทยรัฐออนไลน์แล้วมันก็จะมีค่ะตรงนี้ นี่เลย นี่คือหนังสือพิมพ์ที่เราซื้อมาจาก 7-Eleven เลย แล้วพี่ไอซ์เขาลงใน IG ตัวเองด้วยนะทุกคนดู นี่คือเรา นี่นะคะ แล้วเราเพิ่งไป 7-Eleven วันนี้ไปหาซื้อหนังสือพิมพ์ของหน้าเรานะคะ นี่เราไปหาเจอเลยเราก็มาซื้อประมาณแบบ10แผ่นเลย ก็ไปให้ญาติพี่น้อง นี่คือหน้าเรา หนังสือพิมพ์เลย นี่นะคะ ก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่เลยหน้าแรกเลย หน้าแรกเลย นี่หน้าแรกเลย แบบ ดีงามมากเลยค่ะทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณไทยรัฐหนังสือพิมพ์ที่มาลงพวกเราในหนังสือพิมพ์หน้าแรกนะคะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งไปนะคะ เราไปซื้อหนังสือพิมพ์1โหลที่ไทยรัฐหนังสือพิมพ์โดยตรงเลยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย